สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witches Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอไม่ได้มาอ่านไพ่นะคะ แต่แม่หมออยากจะทำเป็นคลิปพิเศษ เป็น อี พี ที่สองที่มาพูดคุยกับพวกคุณนะคะ วันนี้ยังจริงๆแล้ว แม่หมออยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพอะก็สืบเนื่องมาจากสิ่งที่แม่หมอรับรู้ข้อมูลกับบางคนนะคะ บางท่านที่ยังมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องความสวยงาม ความทุกข์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอยู่ วันนี้ก็อาจจะมาถ่ายทอดเรื่องนี้แล้วกันนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมา เอ่อ เขาเรียกว่าตัดสินหรือใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งที่แม่หมอพูดไปจะเป็นมุมมองการมองเห็นในส่วนของแม่หมอเท่านั้นนะคะ เพื่อให้คุณได้ตัดสินใจ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณหลุดออกจากความทุกข์ความเครียดในเรื่องของกายภาพได้นะคะ มันมีประเด็นหลายๆอย่างในเรื่องของกายภาพที่ที่เรามีความทุกข์กับเรื่องนี้ และทุกๆคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนีไม่พ้นนะคะ หนีไม่พ้นหนึ่งเลยในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสวยงาม ในเรื่องของสรีระ แล้วก็อายุที่มากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าคุณมีความทุกข์ใจในเรื่องนี้อยู่ มันทุกข์มากๆเลยอะแบบมากๆจนจนไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากความทุกข์ตรงนี้ได้ อย่างกับคุณเคยสวยมาก่อน คุณเคยหล่อมาก่อน ในสมัยสาวๆ ในสมัยหนุ่มๆ แต่ณตอนนี้ด้วยด้วยเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ กายภาพของคุณก็เปลี่ยน มันไม่สวยเหมือนเดิม มันไม่หล่อเหมือนเดิม และคุณทุกข์ใจกับมันมากๆ อันนี้เป็นกรณีของหลายๆคนนะคะ ที่ยังติดตรงนี้อยู่ คุณทุกข์ใจกับมันมากๆ แล้วถึงขนาดที่คุณยอมเป็นทาสของมันเลย ตกเป็นทาสทั้งกายทั้งใจ ตกเป็นเบี้ยล่างของความสวยงาม ที่ถอนตัวไม่ขึ้น จนทำให้คุณมองไม่เห็นความเป็นจริงในด้านอื่นๆ ถ้าเป็นเรื่องนี้จริงๆ เอาจริงๆนะ วันนี้แม่หมอไม่ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆที่ยังติดกับดักของความสวยงามทางกายภาพอยู่ได้ยังไง คุณเชื่อไหมว่าบางคนบางท่านเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ยึดติด ก็ปล่อยปล่อยโฟ ฉันจะแก่ก็แก่ ฉันจะแค่เนี้ย ฉันจะสวย ก็คือโอเคมันเบา แต่สำหรับคนที่ปล่อยไม่ได้เนี่ย แม่หมอเห็นถึงความหนัก แม่หมอเห็นถึงความเหนื่อย แม่หมอเห็นถึงความเศร้า เห็นถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่เขาพยายามเหนี่ยวรั้ง แล้วก็พยายามยึดติดกับสิ่งนี้ไว้ มันทำให้เขาเกิดทุกข์มากๆ คุณคิดว่าเราจะช่วยพวกเขาได้ยังไง เราจะช่วยคนที่ที่ยึดติดกับกายภาพได้ยังไง นี่ไม่นับรวมกับเรื่องเจ็บป่วยนะ เอาแค่ความสวยความหล่อก่อน ที่ยึดติดกับเรื่องนี้มากไม่ยอมให้มันเปลี่ยน แม่หมอจะบอกกับคุณว่าการที่คุณไม่สวยอ่ะ ไม่ใช่เพราะคนอื่นบอกนะ การที่คุณไม่สวยไม่หล่อเพราะคุณบอกตัวเอง คุณเป็นคนบอกตัวเอง แต่มันก็สืบเนื่องมาจากชุดข้อมูลที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะปลูกฝังเรื่องนี้โดยที่เราไม่รู้ตัว เด็กคนนี้น่ารักจังเลยหรือญาติพี่น้องของเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่ารักเปรียบเทียบเรากับคนอื่น ความน่ารักของเรากับความน่ารักของคนอื่น บางคนไม่ได้เกิดมาน่ารักกับทุกๆคน บางคนเด็กจ้ำม่ำน่ารักมากแต่เด็กบางคนผอมก็ถูกเปรียบเทียบว่าคนจ้ำม่ำน่ารักกว่าเด็กที่จ้ำม่ำน่ารักกว่าบางคนเด็กที่ขาวถูกถูกปลูกฝังว่าน่ารักกว่าเนี่ยเราถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆอะ เราเห็นเด็กฝรั่งเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยเราเห็นเด็กจีนคนนี้น่ารักจังเลยเราเห็นเด็กภูมิภาคอื่นๆที่เขาแบบโอ้โหแขกตาโต จมูกโด่งอะไรอย่างเงี้ยเราถูกปลูกฝังมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราถูกปลูกฝังความสวยงามจาก เขาเรียกว่าการกระทำของ สังคมรอบตัวที่เราโตมา มันมันมันเลยกลายเป็นปมในใจลึกๆของพวกเราทุกๆคนที่ทำให้เราไม่ได้มองเห็นความสวยงามของตัวเราเองจากภายภายในหรือความเป็นตัวเองจากตัวเราจริงๆพวกเราทุกคน แม่หมอกล้าพูดได้ว่าพวกคุณมีความสวยงาม อันนี้แม่หมอพูดได้นะ แต่ก่อนที่แม่หมอจะพูดเรื่องนี้ได้เนี่ยทุกวันนี้แม่หมอก็จะเป็นคนที่ยังขาดความมั่นใจในการเจอผู้คนเพราะว่าเราถูกตัดสินมาตั้งแต่เด็กๆอะ แต่แม่หมอไม่ได้รังเกียจตัวเองแม่หมอให้เครดิตกับตัวเองแม่หมอ ภูมิใจในตัวเองภูมิใจในหน้าตาของตัวเองแต่มันก็มีส่วนลึกๆที่เราเติบโตมาในในสิ่งที่แม่หมอบอกไปอ่ะมันมันยังเป็นส่วนที่เราจะต้องแบบเวลาจะออกไปไหนที่มันก็จะต้องอ่าดูดีหน่อยนะมันจะต้องเพื่อออกไปให้เพื่อคนเขาจะได้ไม่ต่อว่าเราได้อะไรแบบนี้มันยังมีอยู่แม่หมอยอมรับว่าทุกเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่เพราะมันมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แต่หลังจากนั้นเขาจะตัดสินเรายังไงอ่ะแม่หมอไม่ได้ไปฟิกไงสมมติเราโอเคแล้วเราเราทำดีแล้วเราแต่งตัวคือของเราเรารู้สึกเราพอใจแล้วเนี่ยพอออกไปปุ๊บเนี่ยเขาจะชอบไม่ชอบอันนั้นเป็นเป็นเรื่องของคนอื่นละ แต่เราก็ต้องทำดีที่สุดในฐานะของแม่หมอเท่านั้นเอง แต่เราอย่าปล่อยให้สังคมมาตีราคาหรือมาตีคุณค่าความสวยงามของเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องฝึกยอมรับ ว่ามันช่วยคุณได้จริงๆ แต่ถ้าคุณ ยอมรับไม่ได้อะ ไม่มีใครสรุปถ้าคุณยอมรับไม่ได้นะแม่หมอบอกได้เลยนะว่าคุณโทษคนอื่นไม่ได้อะ ที่ที่มาทำให้คุณต้องทุกข์เพราะกายภาพเพราะสรีระเพราะว่าหน้าตา คุณโทษตัวเองได้อย่างเดียวว่าคุณ ไม่รักตัวเองเลย คุณโยนความรัก ในตัวคุณให้กับคนอื่น นี่นี่คือสิ่งที่หมอจะพยายามแก้ไขได้เพราะว่าดูแล้วถ้าจะพูดโลกสวยมากเนี่ยถ้าสำหรับคนที่แบบติดยึดติดมากๆจนทำให้เกิดทุกข์จนกลายเป็นซึมเศร้าในเรื่องเรื่องนี้ได้เนี่ย เราจะต้องขุดยังไงให้เขาขึ้นมาได้อะอันนี้เป็นสิ่งที่แม่หมอมาคุยกับพวกคุณนะพวกคุณสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดกับดักของเรื่องนี้อยู่ ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกดีอะรักตัวเองบ้าง ไม่สวยก็คือไม่สวยอะ ถ้ามันเกิดเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย แม่หมอไม่เข้าใจฉันหรอกฉันทำมาจนมันแย่ขนาดนี้หรือฉันไม่ได้ทำอะไรเลยผิวฉันเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ มันคือสวยงามอยู่แล้วจริงๆถ้าเกิดคุณเปิดใจคุณสวยงามนะ ไม่ได้พูดโกหก ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจ แต่การที่คุณมองตัวเองหน้ากระจก แล้วคุณตัดสินตัวคุณเองหน้ากระจกว่าเป็นคนไม่สวยอะ มันตัดสินใจผ่านอะไรแม่หมออยากจะถาม คุณตัดสินใจผ่านความรู้สึกของคุณเท่านั้นนะ แล้วถามว่ามันเป็นจริงไหมอะคุณตอบได้ไหมว่าจริง คุณบอกคุณไม่สวย แล้วตอบตัวเองที่คุณไม่สวยจริงไหมสมองอาจจะบอกว่าจริงเพราะอะไร ถามต่อเพราะอะไรเธอถึงไม่สวย ถ้าคุณตอบว่าเพราะตาฉันตี่ไป เพราะจมูกฉันแบนไป เพราะผิวฉันค้ำไป ถ้าคุณตอบตัวเองแบบนี้ คุณเอาอะไรมาวัดค่าว่าคนจมูกแบนคนตาตี่คนผิวค้ำเป็นคนไม่สวย อะไรคือสิ่งที่วัดค่า คุณต้องถามตัวเองเข้าไปเรื่อยๆคุณจะเห็นปมบางอย่างว่าบางครั้งปัญหามันไม่ได้มันง่ายมากอะ บางทีสิ่งที่คุณยึดอยู่มันไม่ใช่ความเป็นจริง ไม่ใช่เลยถ้าคุณอ้วน อ้วนจนจนเยอะเกินไปคุณโทษใครได้ หนึ่งคุณโทษใครไม่ได้เลย เราโทษตัวเราเองจริงๆแม่หมอเป็นคนอ้วน เป็นคนน้ำหนักเยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่หมอคิดจะลดน้ำหนักมาตั้งแต่สมัยอายุสิบเจ็ด จนตอนนี้สามสิบปีแล้ว ไอ้ความคิดลดน้ำหนักตรงนั้นมันก็ยังอยู่แต่มันก็คือจางลงไปเพราะเราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเพราะเราเข้าใจเริ่มเข้าใจเหตุปัจจัยของเราว่า ตัวเราเองอ่ะเรา เราไม่ได้ action เราไม่ได้สมส่วนอย่างที่ สัดส่วนที่ ที่เราจะผอมได้ หนึ่งฮอร์โมนของเราผิดปกติเพราะอะไรเพราะเรานอนดึก เพราะเราทำงานเยอะเพราะเราใช้ความคิดเยอะเพราะเราทานอาหารไม่ครบไม่ครบตามที่ร่างกายเราต้องการไม่ใช่ไม่ครบห้าหมู่นะ ร่างกายของเราเราไม่เคยเซตมันเลยว่าเราต้องการอาหารชนิดไหนที่มันดีที่สุดสำหรับเราเราไม่เคยเฝ้าสังเกต เรามีบ้างที่ทานอะไรแล้วร่างกายเราบอกเฮ้ยฉันไม่ต้องการมันจะมีอาการแพ้นั่นเราจะต้องสังเกตว่าเออเราฉันแพ้สิ่งนี้ นั่นร่างกายเราบอกแล้วแล้วอะไรดีที่สุดโอ๊ยพอฉันทานสิ่งนี้ฉันรู้สึกว่าฉันกระปรี้กระเป๋าฉันสดใสอะหน้าตาผิวพรรณฉันดีขึ้นเราเคยสังเกตตัวเองไหมหรือเราทานสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกว่าทานเท่าไหร่น้ำหนักมันคงที่นะเนี่ยมันมันต้องคำนวณทุกอย่างอะแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราไม่คำนวณอะ มันก็ แม่หมอว่าไม่ใช่อ่ะบางคนทานข้าวมื้อเดียวก็ผอมละ บางคนทานข้าวมื้อเดียวก็ยังไม่ผอมเลยเอาจริงๆแม่หมอทานข้าวมื้อเดียวแม่หมอก็ไม่ผอม เคยแล้ว มันไม่ได้เป็นเพราะการที่เราทานน้อยถึงจะผอมไม่ใช่ระบบร่างกายคนเราอะ ดี เอ็น เอ แต่ละคนน่ะเซลล์ในร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันการทำงานในร่างกายไม่เหมือนกัน บางคนผิดเพี้ยนมากบางคนผิดเพี้ยนน้อยบางคนไปอีกแนวบางคนไปอีกแนวคุณจะต้องหาตัวเองให้เจอแล้วเลิกที่จะโทษว่าทำไมเราถึงไม่ผอมสักทีเราต้องรู้จุดเราต้องโฟกัสกับมันจริงๆ ให้ถูกจุดด้วย อันนี้เป็นเรื่องของกายภาพ นี่แค่สิ่งที่มันเล็กน้อยนะสำหรับแม่หมอคิดว่าความสวยงามทางกายภาพอื่นๆมันคือสิ่งที่เล็กน้อยแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆมันคือการที่ เราป่วย นี่คือสิ่งที่แม่หมอผ่านมาแล้ว ความสวยไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเราป่วย ไม่ได้ช่วยอะไรความสวยผิวพรรณไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าเราป่วย นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆสิ่งที่สำคัญมากกว่าความสวยความหล่อสิ่งที่สำคัญมากกว่าผิวพรรณ คือสุขภาพ เราต้องยอมรับเพราะมันคือ พาหนะที่จะพาเราดำเนินชีวิต ไปต่อให้ได้ ถ้าเราป่วยแล้วล่ะแม่หมอฉันคงหมดหวังแล้วใช่ไหม ถ้าฉันป่วยฉันคงหมดหวังแน่เลยไม่คุณคุณห้ามหมดหวัง เพราะแม่หมอเคยป่วยมาแล้วเออเคยป่วยมาแล้ว ป่วยต่อเนื่องมาแปดปีอ่ะคุณ แปดปีที่แม่หมอป่วยเหมือนจะดีแล้วผ่าตัดมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งห้าหกครั้งทั้งผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ทั้งสดทั้ง โดนวางยาอ่าพอโดนวางยาก็ตื่นจากยาสลบมันมันเป็นอะไรที่มันเป็นความทุกข์ ที่มันต่อเนื่องกันนะแต่แม่หมอผ่านมาแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำอะไรก็เหนื่อยเดินไปแค่นิดหน่อยแล้วก็เหมือนไปไม่ไหวละ เดินไปแค่ประมาณเอ่อสองร้อยเมตรแม่หมอก็แทบไปไม่ไหว มันเหนื่อยมันจะเป็นลมมันจะล้มพับตรงนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลยนะ เป็นอย่างนั้นเลยแต่เราเลือกที่จะ เปลี่ยนเราเลือกที่จะทำยังไงกับมันนะเราเลือกที่จะอยู่กับมันได้ยังไง แม่หมอไม่ได้คิดหรอกนะในในช่วงนั้นที่แม่หมอป่วยแม่หมอไม่ได้คิดเลยว่าแม่หมอจะจะหายยังไงแม่หมอจะเป็นยังไงในอนาคตแม่หมอจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไหมไม่ไม่ได้คิด แม่หมอคิดว่าเฮ้ยฉันจะอยู่กับตรงนี้ได้ยังไงก่อน สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสคืออะไรก่อน หนึ่งในสิ่งที่จะต้องโฟกัสแต่ตอนนั้นแม่หมอไปโฟกัสเรื่องงานเยอะมาก เรื่องกายมันก็เลยไม่ได้เป็นจุดที่ที่โฟกัสเท่าไหร่แต่มันก็มีผลนะเพราะมันปวดเพราะว่ามันเจ็บเพราะมันทรมานเพราะว่ามันมันมีขีดจำกัดว่าเราทำอะไรได้ยากมากๆคุณเชื่อไหมกลางคืนแม่หมอไม่ได้นอนเลย แม่หมอต้องปลุกตั้งนาฬิกาปลุกทุกสิบห้านาที เพื่อที่จะลุกมา ด้วยความป่วยของเราเพื่อที่จะลุกมาทำเอ่อภารกิจของเราอ่ะเออเอาพูดแค่นี้แล้วกันทุกสิบห้านาทีแม่หมอตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทุกวันน่ะ หลอดหลับแบบแวบนึงแวบนึงแวบนึงจนจนอาการมันมันจะเป็นเอ่อเป็นช่วงๆ แต่เราก็ผ่านเพราะแม่หมอเออเดี๋ยวฉันสิบห้านาทีฉันรู้มันโฟกัสแค่ตรงนั้นเรารักษาตัวเองแค่ตรงนั้นไปเรื่อยๆแม่หมอจะไม่พยายามที่จะแบบว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ทำไมฉันทุกข์แบบนี้ทำไมฉันมีเวรกรรมอะไรขนาดนี้ไม่ ก็มันเหมือนเป็นเป็นเรื่องที่โชคดีเรื่องหนึ่งนะเคยคิดแวบหนึ่งเหมือนกันเรื่องเวรกรรมก็คือแบบโอเคฉันเคยทำกับใครไว้แน่นอนเนี่ยจะคิดประมาณนี้ฉันเคยทำสิ่งนี้กับใครไว้แน่นอนฉันเคยทำคนที่ให้เขาลำบากขนาดนี้แน่นอนฉันถึงต้องมาใช้ตรงนี้ ขอโทษนะพูดเอ่ยคำพูดมาเลยทาบที่หน้าอกขอโทษนะขอโทษฉันไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นใครอ่ะเออเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้เข้าสู่แบบอะไรที่มันมันกว้างขึ้นแล้วก็จะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรของฉันเนี่ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใครเธออยู่มุมไหนของโลกบางทีเธอก็ไม่รู้แล้วด้วยเธอก็ไปบางทีเธอไปเป็นนางฟ้าเทวดาบางทีเธอไปอยู่มุมไหนแล้วฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ฉันฉันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดของเธอณช่วงนั้นน่ะ เพราะฉันรู้ว่าเหตุปัจจัยที่ฉันเจอแบบนี้เป็นแบบนี้ฉันเคยทำกับใครมาก่อนเพราะฉันเชื่ออย่างสุดใจในคำสอนของพระศาสดาว่ามันไม่มีความบังเอิญ เราเคยทำสิ่งใดไว้เราต้องเจอสิ่งนั้น เราเคย action อะไรมันต้องมี reaction กลับมาเสมอนี่แม่หมอเชื่อใจแบบนี้ถึงผ่านจุดนั้นมา โฟกัสให้ให้อยู่กับสิ่งนี้แล้วก็มองใน ในแง่ของความเข้าใจมากกว่าที่จะมองในแง่ของการตกเป็นเหยื่อ ของอารมณ์การตกเป็นเหยื่อความรู้สึก เราไม่ได้ตกเป็นเหยื่ออารมณ์และความรู้สึกใครเลยนะ เราตกเป็นเหยื่ออารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองขนาดไหนไม่ว่าร่างกายของคุณมันจะแย่ขนาดไหนไม่ว่าคุณจะไม่สวยคุณจะไม่หล่อในสังคมเขาจะตีตาคุณยังไง คุณเป็นทาสของอารมณ์ตัวเอง คุณต้องแก้ตรงนี้ถ้าคุณไม่แก้ตรงนี้คุณออกไม่ได้คุณจะปล่อยให้ตัวเองต้องทุกข์อยู่แบบนี้ตลอดไปไม่ได้แต่ถ้าคุณอนุญาตให้ความทุกข์แบบนี้อยู่กับคุณตลอด เรื่องนี้แม่หมอไม่สามารถที่จะแก้ไขให้ได้เลยอ่ะ คุณต้องอนุญาตที่จะให้ตัวเองมีความสุข คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองสวยคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้เข้มแข็ง คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้แข็งแกร่ง และคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ เป็นผู้มีสติปัญญา ไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องพร้อมทุกอย่าง คุณอาจจะมีขีดจำกัดว่า เอ่อคุณเดินไม่ได้อ่าคุณ เอ่อไม่ครบสามสิบสองประการบางส่วนหรือนู่นนี่นั่นจริงๆความสามารถของคุณมันไม่ได้ถูกจำกัดแค่นั้นน่ะ คุณยังมีความสามารถได้อีกหลายๆด้านหลายๆทางเลย คุณเห็นคนที่เขาไม่สวยเลยในสายตาของโลกมนุษย์ใบนี้แต่เขายิ้มได้ทุกวันเขาได้ action เขาได้ทำสิ่งที่เขารักได้ทุกวัน มันมันคือสิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังจากสังคมไง เขาคาดหวังจากตัวเองว่าเขาจะสร้างตัวเองให้มีความสุข นั่นคือพลังอ่ะแม่หมอเชื่อได้ว่าพวกคุณเคยเห็น คุณเคยเห็นคนที่เขาไม่มีแขนไม่มีขาแล้วเขาสามารถวาดภาพได้ไหม ถ้าใครไม่เคยเห็นคุณ search อินเทอร์เน็ตเลยนะ ว่ามันมันมีอยู่จริง เพราะว่าความสามารถหรือพรสวรรค์ของเขาไม่ได้อยู่ที่แขนหรือขาไง ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาไม่ได้อยู่ที่ผิวพรรณ ศักยภาพความสามารถของพวกเขามันอยู่ภายในจิตวิญญาณของเขา มันเป็นเรื่องจริงทั้งๆที่คนอย่างเขาอะเขาไม่รู้เลยในเรื่องจิตวิญญาณด้วยซ้ำเขาไม่ได้อยู่ในศาสนาด้วยซ้ำแต่เขาอยู่กับตัวของเขาเขาอยู่กับความรู้สึกของเขา เขาอยู่กับความมั่นใจของเขาเขาอยู่กับตัวเองแล้วซึ่งมีแค่เขาเพียงคนเดียวที่เข้าใจเขาที่สุดบนโลกมนุษย์ใบนี้ ถึงเราจะมีคุณพ่อคุณแม่ ถึงเราจะมีคนรักของเราถึงเราจะมีลูกถึงเราจะมีใครก็ตามแต่คนที่เข้าใจเราที่สุด ก็คือตัวเรา เราจะเรียกร้องความรักจากคนอื่นไม่ได้ เราจะเรียกร้องความเห็นใจจากคนอื่นไม่ได้ เราจะเรียกร้องให้คนอื่นชอบ และชมเราในแบบที่เราอยากให้เขาชื่นชมเราไม่ได้ แต่คุณจะต้องชื่นชมตัวเองรักตัวเอง นั่นแหละคือการเปิด พลังงาน นั่นแหละคือการยอมรับที่ทรงพลังที่สุด คือวันนี้มันเป็นความอึดอัดใจที่ ที่แม่หมอได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขามีปัญหาในเรื่องนี้อยู่แล้วแม่หมอก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากถ้าเขาไม่เปิดให้แม่หมอให้ข้อมูลที่ทรงพลังที่สุดให้กับเขาเขาก็ไม่เปิดถ้าเขาไม่ยอมเปิดใจที่จะยอมให้ตัวเองได้มีความสุขอะ ถ้าเขาเปิดใจยอมให้ตัวเองได้มีความสุขอะ ความรู้องค์ความรู้ต่างๆของเขามันจะผุดขึ้นมาที่ทรงพลังและความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเขามากๆแต่ก็มีความศรัทธาเรื่องหนึ่งว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่หมอข้อมูลหรือสิ่งที่มาสะเทือนใจแม่หมอ มันมีประโยชน์ แม่หมอรู้สึกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ที่ไม่ให้แม่หมอได้ทำคลิปนี้ไม่รู้แม่หมอไม่ได้สนใจว่าใครจะชอบไหมคลิปนี้ทุกคนจะผิดหวังกับแม่หมอไหม แต่แม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอจะต้องส่งข้อความนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ ให้พวกคุณได้มีกำลังใจให้พวกคุณได้เข้าใจให้พวกคุณได้ได้โอบกอดความรัก ให้กับตัวเองโอบกอดตัวเองความรักที่คุณมีนี่แหละคุณพกมาด้วยคุณพกความรักมาด้วย คุณกระจายความรักให้กับใครเยอะแยะ แต่คุณได้แบ่งปันความรักนั้นให้กับตัวเองหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ไม่รู้สึกรักตัวเองไม่รู้สึกมั่นใจตัวเองถ้าคุณรู้สึกเกลียดตัวเอง มันจบอะ ถ้าคุณรู้สึกคุณไม่สวยคุณไม่หล่อคุณผิวดำนั่นเท่ากับคุณเกลียดตัวเองอะ แล้วแล้วคุณคิดว่าถ้าตัวคุณอะข้างในอะรู้ว่าใครสักคนหนึ่งเกลียดเราอะ คุณจะรู้สึกยังไงมันเขาจะรู้สึกไม่ดี มันก็เหมือนกันการที่คุณไม่มั่นใจตัวเองมองว่าตัวเองไม่สวยไม่หล่อมองว่าตัวเองมีตำหนิหรืออะไรก็ตามเนี่ย เท่ากับคุณกำลังเกลียดตัวเองอยู่แล้วตัวของคุณข้างในเขากำลังต่อต้านเขากำลังรู้สึกไม่ชอบสิ่งนี้เอามากๆมันเลยเป็นความรู้สึกอึดอัดของคุณมันเลยเป็นความรู้สึกเศร้าเพราะข้างในเขาร้องไห้ ข้างในของคุณเขากำลังร้องไห้ อยู่ วันนี้คือแม่หมอคงทำได้ดีที่สุดในการสื่อสารได้ประมาณเท่านี้ แล้วพรุ่งนี้น่าจะต้องมาคุยเรื่องอะไรกันอีกเอาจะเป็นสไตล์นี้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า แม่ช่วงนี้แม่หมอก็มีคือมันมีความท้าทายอะอยู่ทุกวี่ทุกวันแหละนะตัวแม่หมอเองมันมีความท้าทายกับตัวเองอยู่ทุกวี่ทุกวันน่ะว่าเออเราจะทำยังไงเราจะทำช่องอะสมมติแม่หมอทำช่องอยู่กับพวกคุณเนี่ยจะจะทำช่องยังไงนะเออคนจะเข้าใจให้มากที่สุดแล้วเราจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์ที่สุดมันก็ยังมีแบบนั้นอะอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้บางครั้งบางทีเรากดดันตัวเองเกินไปอะ ตัวเองอยากพักบ้างตัวเองอยากไปเอ่อทำอะไรบ้าง มันก็ไม่ได้ทำเพราะเราตั้งใจว่าเออนี่คืองานของเราอะไรของเรามันอึดอัดมันสะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังทอดทิ้งตัวตนของเราอยู่แม่หมอกำลังทอดทิ้งตัวตนบางส่วนของแม่หมออยู่ทีนี้พอรู้สึกอึดอัดมากๆแม่หมอก็ต้องกลับมาหาตัวเอง อยู่เฉยๆวันนี้ฉันไม่คิดเรื่องเงินหรอกไม่ได้ตังค์ฉันก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรอ่ะฉันนั่งวาดภาพส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะจะ connect กับการวาดภาพด้วย พูดเพราะว่าเพราะว่าอ่านคลิปไปให้กับคุณเนี่ยมันมีคำมันมีภาพแบบคนที่กำลังวาดภาพอยู่คนที่กำลังทำอะไรอยู่อะเข้ามาที่ตัวแม่หมอแล้วมันเหมือนสะท้อนให้แม่หมอได้เห็นว่าเฮ้ยแล้วเธอก็วาดได้นี่นะ มันมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในหัวของแม่หมอที่แม่หมอจะทำ แต่โปรเจกต์นั้นมันไม่ถูกเกิดขึ้นเลยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยแม่หมอไม่สามารถที่จะ action ทำโปรเจกต์นั้นได้เลย ที่แม่หมอคิด เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะแม่หมอยังไม่ได้ connect กับตัวเองเพราะว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์หรืองานแต่ละงานที่แม่หมอทำมันทำออกมาจากข้างในถ้ามันไม่ได้เกิดจากข้างในจริงๆแม่หมอทำไม่ได้ฝืนไม่ได้ ทุกวันนี้ถ้าจะฝืนตัวเองได้ก็คือฝืนได้แบบเต็มที่ที่สุดก็คือฝืนอ่านไพ่ ฝืนอ่านไพ่ เท่านั้นเองแต่ แม่หมอก็จะพยายามที่จะไม่ฝืน พยายามที่จะปล่อย flow คือวันไหนไม่อ่านก็คือไม่อ่านแต่มันก็ยังทำไม่ได้นะ <laughs> แต่สิ่งที่แม่หมอทำได้เลยก็คือการอ่านไพ่กับพวกคุณกันอยู่กับพวกคุณกันได้คุยกับพวกคุณเพราะแม่หมอได้คุยกับพวกคุณมันก็เหมือนการสะท้อนตัวเอง พวกคุณได้ฟังแม่หมอก็เหมือนสะท้อนตัวคุณเหมือนกันอ่ะ มันคือพันธสัญญามันคือสิ่งที่ มันเป็น พลังงานที่สื่อถึงกันรับส่งกันอยู่เสมอๆแล้วก็วันนี้ก็หวังว่า มันจะมีประโยชน์เนาะเหมือนมานั่งคุยกันอ่ะ จริงๆแม่หมออยากไลฟ์สดนะแต่แม่หมอก็เป็นคนที่นิสัยเสียตรงที่ว่าพอไลฟ์สด เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราเราเรากังวลใจในเรื่องการอ่าน <laughs> กังวลใจในเรื่องของ ของการอ่านข้อความอะไรแบบเนี้ยเออแม่หมอยังยังยังต้องต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกเยอะเพราะแม่หมออยากจะคุยกับคุณแบบเนี้ยให้มันจริงๆจังๆแบบเนี้ยอาจจะต้องตั้งหัวข้อแล้วก็คือแบบเรามาคุยกันจริงๆจังๆแบบนั้นเนาะในอนาคตข้างหน้านะพูดอย่างเงี้ยตลอดเลยเนาะแต่มันจะใกล้ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะแม่หมออยากที่จะแบบเจอกับคุณในแบบอื่นๆที่ไม่ใช่การอ่านไพ่ แม่หมออยากจะเจอกับคุณในแบบที่เราคุยกันมากกว่า มากกว่าการอ่านไพ่อะแม่หมออยากจะทำความรู้จักกับคุณ และยอมรับซึ่งกันและกันในแบบอื่นที่ไม่ใช่แค่แม่หมออ่านไพ่ยี่สิบสี่ ไม่ใช่แค่กระดาษที่จะมาเป็นสื่อกลางไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งนั้นๆแต่แม่หมออยากจะซึมซับ อะไรหลายๆอย่างแม่หมออยากจะคอนเน็กระหว่างคุณกับแม่หมอในแบบที่มีที่เป็นขอบเขตที่แม่หมอพอรับได้อะไรแบบนี้ นี่คือโปรเจกต์หนึ่งนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นโปรเจกต์อีกนั่นแหละที่แม่หมออยากที่จะคุยแบบนี้แบบไม่ต้องใช้ไพ่เลยอะเอาเป็นว่าเรามาคุยกัน เรามาคุยกันแบบเพื่อนเรามาคุยกันแบบพี่แบบน้องที่เราคุยกันที่เรา เรามี mindset ที่ใกล้เคียงกันเท่านั้นเอง ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้คุณก็คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยว่าเออแม่หมอมาคุยอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะ มันก็เป็นเรื่องที่ดี ก็โอเคนะอืมประมาณนั้นเลย หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้แล้วก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ เรามาชมคลิปกันต่อๆไปในวันข้างหน้าว่าแม่หมอจะมาคุยเรื่องอะไรแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ